โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวในส่วนตัวละครใหม่นะครับก็คือตัวละครไอริสนั่นเองนะครับบอกเลยว่าสกิลโคตรโกงนะครับจะโกงขนาดไหนก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยจะอัปเดตเข้ามาในส่วน patch หน้านั่นเองนะครับไม่รู้ว่าจะอัปเดตเข้ามาในรูปแบบไหนต้องรอติดตามชมกันต่อไปนั่นเองนะครับก็จะมีตัวละครอะไรกันตัวละครจัสตินนะครับบีเบอร์ด้วยนะครับผมที่จะอัปเดตเข้ามาเป็นตัวละครตัวนี้เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลยละกันนะครับเดี๋ยวเพิ่งไปดูดีกว่า <laughs> ขออัปเดตกิจกรรมก่อนนะครับสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับสายฟรีสายเปเซมาทางนี้นะครับ นะครับผมก็คือ ตอนนี้เนี่ยรอบที่4เหลือ0แล้วนะสำหรับรางวัลแจ็คพอตนะครับก็คือรางวัลแจ็คพอตเนี่ยนะมันจะมีตัวเลขประมาณ 6,000 ป่ะนะครับผมถ้าหมดก็คือสุ่มไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะ refresh ก็จะเที่ยงนะครับเที่ยงตรงแล้วก็เที่ยงคืนนะครับพอเที่ยงปั๊บเรารีบมาสุ่มเลยพี่สุ่มไป2รอบ2รอบ นะครับพี่สุ่มไป2รอบเนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะว่าพี่ใช้โทเค็นในการสุ่มนั่นเองนะครับพี่ไม่อยากใช้เพชรนะก็คือออกยากกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าต้องลุ้นว่าแจ็คพอตเนี่ยจะหมดก่อนหรือเปล่าเราต้องรีบมาสุ่มนะครับเดี๋ยวจะหมดแจ็คพอตก่อนมันจะสุ่มไม่ได้แบบพี่เห็นไหมนะครับมันต้องมีเลขแจ็คพอตอยู่ตรงนี้เราจึงสามารถสุ่มได้นั่นเองนะครับกิจกรรมนี้ก็เล่นง่ายๆเลยนะครับสายฟรีด้วยสุ่มได้21ครั้งด้วยนะครับสำหรับสายฟรีนะใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับสำหรับกติกาก็สามารถอ่านตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ นะครับ นะครับสุ่มฟรีด้วยโคตรดีเลยนะครับส่วนของรางวัลเนี่ยก็จะมีหลากหลายเลยว่าจะเป็นชุดเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อบัตรสร้างห้องชุด ตัวนี้ด้วยเฮฟวี่นะครับนี่โอ้โหอย่างเท่แล้วก็จะมีกล่องชุดกล่อง skin ปืนต่างๆนานาเต็มไปหมดเลยนะครับกิจกรรมนี้มีถึงวันที่ 20 นั่นเองนะครับมีถึงวันที่ 20 ยาวๆกันไปเลยแล้วก็กิจกรรมนึงก็จะเป็นกิจกรรม top up นะครับเติมครบ199เพชรรับในส่วนหมวกตัวนี้ไปเลยโอ้โหเหมือนหมวกนักมายากลน่ะดูดิโคตรสวยเลยนะครับแล้วก็จะมีหนวดตัวนี้โอ้โหโคตรเท่นะครับอย่างสวยเลยดูดิ โอ้โหต้องรีบมาจัดกันละนะครับเป็นกิจกรรม top up นั่นเองนะครับผมแล้วก็ สำหรับกิจกรรมสายฟรีตอนนี้มีอัปเดตมาหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ขอเลื่อนดูก่อนนะครับแล้วก็ วันคืนนี้หรือเปล่านะครับที่อัปเดตเข้ามาในส่วน skin ปืนสกานะครับสกาเมกาโรดอนนั่นเองนะครับสำหรับสกาฉลามตัวนี้เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะที่จะอัปเดตเข้ามาให้สุ่มกันนะครับเป็นฉลามตัวนี้นี่เมกาโรดอนนั่นเองนะครับแหมจะเท่ไปเลยนะครับผมมาแน่นอน 100% รอกันได้เลยนะครับสำหรับสกาตัวนี้นะเพราะว่า GM เนี่ยส่งให้พี่รีวิวเป็นที่เรียบร้อยอยู่ตรงไหนตรงนี้เห็นปะนะครับแล้วก็ที่สำคัญหัวขาวจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับเร็วๆนี้นะครับน่าจะ ไม่อาทิตย์นี้ก็อาทิตย์หน้านะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในแฟนเพจเนี่ยไม่เห็นอัปเดตในส่วนหัวขาวนะครับน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าก็เป็นไปได้ต้องรอดูนะครับต้องติดตามทางแฟนเพจด้วยแล้วก็ GM ด้วยว่าจะอัปเดตเข้ามาตอนไหนนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับกิจกรรมคร่าวๆเนาะไม่น่าจะมีอะไรมากส่วนกิจกรรมสายฟรี Battle in Style เนี่ยก็จะอัปเดตเข้ามาวันที่ 15 นะครับก็คือเป็น กิจกรรมลงเล่นครบ 5 คว้า skin นั่นเองนะครับนี่นะครับแล้วก็วันเปิดกิจกรรมใหญ่ก็จะเป็นวันที่ 22 ไปเลยยาวไปเลยถึงสิ้นเดือนนะครับถึงวันที่ 1 เลยนะสำหรับกิจกรรมนี้ก็มีท่าทางนะครับฟรีๆมีกิจกรรมตามเพื่อนกลับมาลุ้นรับเพชร 19,999 เพชรนั่นเองนะบอกเลยว่าคุ้มจัดๆแต่พี่มารีวิวเต็มระบบเหมือนเดิมนะครับกิจกรรมไหนมาใหม่นะครับมาด่วนๆพี่รีวิวหมดทุกกิจกรรมนะครับแล้วก็พี่ฝากไว้อีกเรื่องนึงสำหรับคลิปสั้นแจกเพชรฟรีๆนะครับใครอยากทายผลอยากตอบนะครับเข้าไปดูในช่องพี่ได้เลยมันจะมีคลิปสั้นอยู่มีทายผลเสียง skin ปืนนี้เสียง skill ตัวละครตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตอบแล้วก็เม้น UID ไว้เดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกทุก 100,000 วิวนั่นเองแล้วก็พี่มี stream แจกเพชรใน TikTok ด้วยนะครับใครอยากได้เพชรฟรีๆนะครับโชว์ตึงใน stream พี่ได้เลยนะครับ7 คิวติดอันดับ1พี่แจกเพชรฟรีๆเลยอย่าลืมเข้าไปดู stream ใน TikTok กันด้วยเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับ TikTok นะครับผมมาทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็คือเป็นตัวละคร ไอริสนั่นเองนะครับไอริสที่อัปเดตเข้ามา patch หน้านั่นเองก็จะเป็นตัวละครผู้หญิงเลยนะครับก่อนหน้านี้ก็มีหลุดในส่วน ยังไง หลุดในส่วน Free Fire Advance นะครับตอนนี้ปิดตัวลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับปิดเมื่อช่วง บ่าย 3-4 โมงว่าพี่ไม่แน่ใจนะพี่เข้าไปดูก็คือปิดแล้วนะครับตอนนี้ปิดแล้วปิดวันที่ 14 คือวันนี้นี่แหละนะครับทีนี้ก็คือรอเข้าเซิร์ฟหลักนะครับทีนี้เซิร์ฟหลักเนี่ยก็จะปิดตัวเกมเพื่อจะอัปเดตน่าจะ1วันนะครับเกมเขาจะแจ้งอยู่นะครับก็ต้องรอดูเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้อีกรอบนึงแล้วกันนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่มาดูนะครับพี่ก็อัปเดตใน TikTok เรียบร้อยอันนี้เป็น TikTok พี่เลยนะครับผู้ติดตาม600,000นะ670,000จะไป700,000ละก็อย่าลืมไปกดติดตามช่วยกันด้วยนะครับ TikTok ช่องจริงก็คือจะเป็นช่องนี้เลยนะครับผู้ติดตาม600,000นะครับอันนี้ก็คือพี่ทำคลิปไว้ตั้งแต่วันไหนอะเมื่อวานนะครับเมื่อวานเลยก็จะเป็นยิงทะลุ ice wall skill ตัวละครใหม่นะครับอันนี้เป็นตัวละครผู้ชายนะครับแต่ว่า skill เนี่ยเป็นตัวละครของผู้หญิงเป็นตัวละครของไอริสนั่นเองนะครับผมเนาะทีนี้เดี๋ยวพี่จะพามาดูว่าการยิงเนี่ยมันทะลุจริงหรือเปล่านะแต่ว่าก่อนยิงเนี่ยอันนี้พี่ทำให้ดูในวิดีโอเลยก็คือพี่ตั้ง ice wall ชั้นเดียวสำหรับศัตรูนะตั้ง ice wall ชั้นเดียวอันเดียวนะครับก่อนใช้เนี่ยเราต้องกด skill ก่อนนะครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะนี่เห็นไหมกด skill ปุ๊บเดี๋ยวรอ เดี๋ยวพี่จะกด skill เห็นไหมดูเมาส์พี่นะปุ๊บกดละทีนี้ยิงเห็นไหมทะลุเลยครับผมดู แล้วมันจะมี mark สีชมพูเห็นไหมตรงเมาส์พี่เห็นไหมมันจะขึ้น mark ให้เลยนะครับแล้วก็เรายิงเข้าไปเนี่ยถ้ามันโดนมันจะขึ้น damage ไหมขึ้น damage 36เห็นไหมแล้วก็มันจะมีรูปเหมือนรูปหมีอ่ะข้างบนเห็นไหมสีชมพูนะครับเหมือนว่าเปิด skill เรียบร้อยแล้วนะครับยิงทะลุแน่นอนนะครับดู เฮ้ยดูดิ damage ทะลุเข้าไปเลยดูดิแล้วแตกครับดู แล้ว damage เข้าครับผม198เรียบร้อยเลยทะลุ ดู ice wall ยังไม่แตกนะครับแต่เขาตายแล้วเห็นไหม เนี่ยมันขึ้นรูปหัวกะโหลกแล้วนะครับเนี่ยรูปหัวกะโหลกก็เปลี่ยนใหม่นะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับดูแตกเรียบร้อยนี่เฮ้ย โกงจัดดูช้าๆนี่ดู ยิงโป๊ะโป๊ะเรียบร้อยแตกทะลุ เฮ้ยทะลุ ice wall ทีนี้ เดี๋ยวพี่จะพามาดูถ้าตั้ง ice wall 2ชั้นมันจะโดนหรือเปล่า ทีเมื่อกี้ชั้นเดียวไปแล้วไงทีนี้มาดู2ชั้น2ชั้นเนี่ยสังเกตไหมยิงไปที2ทีแรกเห็นไหม มันไม่ขึ้น damage ก็จริงแต่มันขึ้น mark จุดให้ นะครับผมมันขึ้น mark จุดศัตรูข้างหลังไงเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยปั๊บปั๊บปั๊บนี่ ไม่โดนนะไม่ damage ไม่ขึ้นนะแต่ว่าถ้าเรายิงแตกแล้วเนี่ยก็คือจะยิงได้ปกติเลยนะครับปุ๊บแตกแล้วก็ยิงได้ปกติแต่ว่าข้อดีคืออะไรข้อดีคือเราเห็นศัตรูได้มันขึ้น mark บอกนะแต่ข้อเสียคือเรายิงไม่เข้านั่นเองนะครับสำหรับ ice wall 2ชั้นนะครับผมเห็นไหมสำหรับ ice wall 2ชั้นก็คือยิงไม่เข้าครับแต่ถ้า ice wall ชั้นเดียวเนี่ยเข้าแน่นอนนะครับผมถ้า Barrett นี่โอ้โหบอกเลยว่าน่าจะเม็ดเดียวอ่ะโคตรโกงอ่ะนะครับแต่เราต้องกดใช้ skill ก่อนจะยิงทะลุ ice wall นั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับ skill ตัวละครใหม่นะครับเป็นตัวละครผู้หญิงไอริสนั่นเองนะทีนี้อีกตัวละครหนึ่งก็จะเป็นตัวละคร JB นะครับหรือว่า ยังไงอะ ศิลปินดังที่ collab กับ Free Fire ก็จะเป็นจัสตินบีเบอร์นั่นเองนะครับที่ collab กับ Free Fire นั่นเองก็จะเป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับแต่ว่าชื่อในเกมชื่อตัวละครในเกมก็จะเป็น JB นั่นเองนะครับ skill เขาก็คือนะครับใช้ EP ป้องกันความเสียหายให้กับผู้ใช้ skill และเพื่อนๆร่วมทีมนะครับนอกจากนั้น EP ที่ลดลงจากเพื่อนร่วมทีมจะถูกเพิ่มให้ผู้ใช้ skill เหมือนแบบไปดูด EP อ่ะหลอดเหลืองอ่ะดูด EP ของเพื่อนอ่ะมาเป็นของเราเองโอ้โหสายดูดสายดูด สายดูดนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะใครอยากดูอัปเดตเพิ่มเติมก็สามารถไปดูใน TikTok พี่ได้เลยนะครับพี่ทำคลิปลงไว้แล้วนะครับพี่ก็เลยมาสรุปอีกรอบหนึ่งลงใน YouTube ละกันโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมกับคำว่าสวัสดีครับ